หุ่นยนต์ตัวหนึ่งช่วยเด็กผู้หญิงออกมาจากซากปรักหักพัง และพาเธอกลับไปด้วย มันเลี้ยงดูเธอเหมือนลูกสาวของตัวเอง เวลาผ่านไปสิบปีในพริบตา หุ่นยนต์ยังคงเก็บชิ้นส่วนเครื่องจักรที่พังแล้ว ส่วนเด็กผู้หญิงก็มองเขาเป็นครอบครัว จนวันหนึ่งขณะค้นชิ้นส่วนเครื่องจักร เธอพบรูปถ่ายใบหนึ่ง เป็นทารกที่สวมหมวกแดงกับผู้ชายคนหนึ่ง เมื่อเธอเห็นหุ่นยนต์กำลังทำตุ๊กตาที่ใส่หมวกแดง เธอก็เข้าใจทันทีว่าหุ่นยนต์ตัวนี้เคยเป็นมนุษย์มาก่อน และถูกเปลี่ยนร่างให้กลายเป็นสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ เมื่อเวลาผ่านไป เธอเติบโตเป็นหญิงสาว และได้ค้นพบความลับอันน่าสะพรึงกลัว ที่แท้หุ่นยนต์กำลังสร้างเด็กผู้หญิงจากกลขึ้นมา แผนของเขาคือจะเปลี่ยนเธอให้กลายเป็นหุ่นยนต์ด้วย เพื่อที่พวกเขาจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป แต่เธอยังคงมีความเกลียดชังในใจ และไม่อาจยอมรับแผนนี้ได้ ในคืนพายุฟ้าคะนอง เธอหนีออกจากหุ่นยนต์ที่เลี้ยงดูเธอมาสิบปี การกระทำนี้ทำให้หุ่นยนต์คลุ้มคลั่ง ระหว่างที่เธอกำลังหลบหนี เธอได้ยินเสียงคำรามอันน่าสะพรึงกลัว หุ่นยนต์ตามเธอมาแล้ว ตอนนี้พวกเขาถูกต้อนจนมุม